สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda Accord ครับผม คันนี้นะครับโฉมงูเห่าครับผม เป็นปี สองพัน นะครับ เครื่อง สองพันสาม เบนซินครับ เป็นเครื่อง VTEC นะครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ขับส่งฟรีคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านท่านได้เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้า สภาพสมบูรณ์มากเลยนะครับ รถบ้านแท้ครับ ไม่เคยชนเลยครับผม เดิมทุกชิ้นเลยครับ สวยงามลงตัวเลยครับ หายากมากขึ้นทุกวันแล้วครับ สภาพดีๆอย่างนี้นะครับ อย่าพลาดเลยนะครับผม น่าใช้ น่าสะสมมากครับ สีสันสวยงามครับผม อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ เล็กๆน้อยๆครับ ตามธรรมชาติครับผม มาพร้อมกับยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม ขับได้อีกยาวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในนะครับ ภายในนะครับ Full Option เลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับผม เบาะไฟฟ้าครับผม ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม เกียร์ออโต้ครับ สภาพใหม่นะครับผม ไม่ช้ำครับคันนี้ มาดูเบาะหลังกันนะครับ เบาะหนังแท้นะครับผม ไม่มีแตกไม่มีรอยครับ สวยงามลงตัวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับคุณลูกค้ากว้างมากเลยครับผม ใส่อุปกรณ์สัมภาระได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนเลยครับผม และไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับ ผมรับประกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ และผมต้องขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ทีเดียวชึ่งเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับ มาดูเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งจริงครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับผม เครื่องติดอยู่นะครับ นี่เลยครับ ดึงไม้วัดโชว์เลยครับ เครื่องแน่นปึกครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวหน้าช่าง confirm ครับผม แน่นจริงครับเครื่องคันนี้ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ เพจเดิมโรงงานเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เพจอยู่ครบหมดเลยครับผม เดิมๆ standard เลยครับคันนี้ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยครับผม ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คันนี้นะครับ ราคาไม่แพง ราคาถูกมากเลยครับผม ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ลองขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับ ผมยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม และมีบริการขับส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านท่านฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับผม